สวัสดีครับ ผมนายเอกวิชาญ อัฐวรรณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวกิติการหญิงแก้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิรัญชนา เข็มพรหมาเลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทริดาบุรกร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยธิดาประสานม.4/12 เลขที่ 38 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาพูดในเรื่องการปกครองแบบเผด็จการนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่าถึงการปกครองแบบเผด็จการนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่ารูปแบบการปกครองจะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบที่ 1 การปกครองแบบประชาธิปไตย มีทางตรงและทางอ้อมค่ะ รูปแบบที่ 2 การปกครองแบบเผด็จการ มีอำนาจนิยม เผด็จการทางทหาร ราชาธิปไตย และแบบที่ 2 เบ็ดเสร็จ มีฟาสซิสต์ คอมมิวนิสต์ และนาซีค่ะ เราจะมาพูดถึงความหมายของการปกครองแบบเผด็จการกันนะคะ ตามพจนานุกรม การใช้อำนาจบริหารเด็ดขาด เรียกลัทธิหรือแบบการปกครองที่ผู้นำคนเดียวหรือบุคคลกลุ่มเดียว ใช้อำนาจอย่างเด็ดขาดในการบริหารประเทศ ว่าลัทธิเผด็จการ เรียกผู้ใช้อำนาจเช่นนั้นว่าผู้เผด็จการค่ะ ความหมายโดยสรุปของเรานะคะ การปกครองที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการใช้อำนาจและการบริหารค่ะ การปกครองแบบเผด็จการค่ะ เผด็จการอำนาจนิยม รูปแบบการปกครองนี้ ผู้ปกครองจะมีอำนาจในการปกครองโดยประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการปกครอง แต่ยังให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในทรัพย์สิน การดำเนินชีวิตประจำวัน เสรีภาพในการนับถือศาสนา ตราบใดที่ไม่กระทบต่อการปกครองค่ะ เผด็จการเบ็ดเสร็จนะคะ รูปแบบการปกครองที่ผู้ปกครองมีอำนาจเบ็ดเสร็จ เป็นระบอบการปกครองที่มุ่งปกครองเบ็ดเสร็จ ทั้งด้านสังคม รวมถึงชีวิตส่วนตัวของประชาชนด้วยค่ะ
เผด็จการอำนาจนิยม ลักษณะการปกครอง 1. ผู้นำมีอำนาจในการปกครองประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการปกครอง 2. ผู้นำอาจมีคนเดียวหรือเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพและภาคธุรกิจ 3. ความปลอดภัยผู้นำสำคัญกว่าประชาชน 4. ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพบางส่วน เช่น การใช้ชีวิต ความเชื่อ เป็นต้น แต่ไม่สามารถทำสิ่งที่เป็นผลกระทบต่ออำนาจการปกครองได้ การปกครองเผด็จการอำนาจนิยมมีสองแบบ 1. ราชาธิปไตย เป็นการปกครองแบบประมุขเป็นผู้ใช้อำนาจ มีการสืบทอดตำแหน่งทางสายเลือด 2. เผด็จการทางการทหาร คือระบอบการปกครอง ที่อำนาจทางการเมืองขึ้นอยู่กับกองทัพ เป็นการปกครองแบบคฑาธิปไตยลัทธิอำนาจนิยมอย่างหนึ่ง โดยผู้นำเป็นกองทัพ หรือผู้ที่กองทัพสนับสนุน
เผด็จการเบ็ดเสร็จ รูปแบบการปกครองที่ปกครองผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ เป็นระบบปกครองที่มุ่งปกครองเบ็ดเสร็จทุกด้านของสังคม รวมถึงชีวิตส่วนตัวของประชาชนทุกคน ลักษณะการปกครองแบบเผด็จการอำนาจทุนนิยม 1. อำนาจการปกครองเป็นของผู้นำ ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการปกครอง 2. ผู้มีอำนาจมีเพียงผู้เดียวที่เป็นกลุ่มคนที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพ ภาคธุรกิจ และประชาชน 3. ความปลอดภัยผู้นำมีความสำคัญมากกว่าปากท้องประชาชน 4. ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพ เพราะอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมของรัฐบาล เผด็จการเบ็ดเสร็จ เผด็จการเบ็ดเสร็จมีหลายรูปแบบดังนี้ 1. เผด็จการฟาสซิสต์ 2. เผด็จการนาซี 3. เผด็จการคอมมิวนิสต์
เผด็จการฟาสซิสต์ ฟาสซิสต์เป็นรูปแบบการปกครองที่เน้นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสังคม ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คำว่าฟาสซิสต์มาจากคำภาษาอิตาลีว่าฟาเซต แปลว่ามัดหมายมีขวานสอด อันเป็นสัญลักษณ์ของลัทธินี้ เผด็จการนาซี ลัทธินาซี คือ ลัทธิความเชื่อที่เน้นอำนาจเด็ดขาดของผู้นำ นำโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เป็นลัทธิการปกครองที่เน้นชาตินิยม เชื่อว่าเชื้อชาติของตนสูงส่งกว่าชาติอื่นๆ คอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์ คือ แนวคิดทางการเมืองที่นำทฤษฎีการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ที่คาร์ล มาร์กซ์สร้างขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขจัดความเหลื่อมชนชั้นและทุนนิยม คอมมิวนิสต์ เป็นลัทธิการเมืองและเศรษฐกิจ คิดขึ้นโดยคาร์ล มาร์กซ์และฟรีดริช เอ็งเงิลส์ ซึ่งต้องการให้มีรัฐบาลกลางภายใต้พรรคคอมมิวนิสต์มีอำนาจเพื่อควบคุมการเมืองและเศรษฐกิจของชาติ โดยขจัดพวกที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือการผลิต ต้องการให้มีการปฏิวัติและทำลายล้างระบบการเมืองอื่น ๆ ผู้ปกครองประเทศจะต้องเป็นคอมมิวนิสต์พวกเดียวเท่านั้น ประชาชนอื่นไม่มีสิทธิ์ พวกคอมมิวนิสต์ถือว่าตนมีอำนาจปกครองเพราะอ้างว่าเป็นตัวแทนของชนชั้นกรรมาชีพ
วิวัฒนาการทางสังคมแบบคอมมิวนิสต์ โดยแรกเริ่มมาจากระบบสังคมทาสโดยมีแรงงานเป็นปัจจัยในการผลิต โดยมีนายทาสและทาสเป็นปัจจัย ต่อมาเข้าสู่ระบบสังคมศักดินา โดยมีที่ดินเป็นปัจจัยคือ มีเจ้าของที่ดินและผู้เช่าเป็นปัจจัยในการผลิต ต่อมาได้เข้าสู่ระบบสังคมทุนนิยม โดยมีทุนเป็นปัจจัยในการผลิต โดยมีนายทุนและกรรมกรเป็นปัจจัย ต่อมาได้เกิดการปฏิวัติของชนชั้นกรรมชีพของประชาชน จึงเข้าสู่ระบบสังคมนิยม จึงมีการรื้อถอนอุดมการณ์แบบทุนนิยม รัฐเตรียมเข้าสู่ระบบคอมมิวนิสต์ และประโยชน์ของสังคมมากกว่าประโยชน์ของเอกชนเสมอ และมีรัฐสวัสดิการให้ กล่าวโดยสรุปคือ ระบบการปกครองแบบเผด็จการ คือประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการปกครอง และระบบการปกครองแบบเผด็จการนั้นให้ความสำคัญกับผู้นำมากกว่าประชาชนเสมอ อำนาจผู้นำเป็นอำนาจที่เด็ดขาด ผู้นำที่ได้รับเลือกจากกองทัพ นักธุรกิจ ประชาชน ระบอบเผด็จการไม่ให้สิทธิเสรีภาพบางประการ แต่ยังคงควบคุมอยู่ ดังนั้นสิทธิบางประการบางอย่างจึงไม่มี ข้อดีของระบบเผด็จการคือ 1. ก่อให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวและความมีวินัย 2. มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ 3. ประชาชนยึดมั่นต่อผู้นำ ข้อเสียของระบบเผด็จการคือ การปกครองโดยบุคคลเดียวหรือกลุ่มเดียวเพียงเท่านั้น 2. มีการใช้อำนาจและกดขี่ลิดรอนสิทธิเสรีภาพ รวมทั้งประทุษร้ายต่อชีวิตของประชาชนหรือกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับการปกครอง เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน 3. ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการปกครอง และ 4. การพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ จะเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะจะถูกกีดกันจากประเทศต่างๆ ทั่วโลก